สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับรายการพามาซีวันนี้นะคะเบบก็จะมาทำรายการพามาซีเดี๋ยวเราก็เชิญแขกรับเชิญเลยเนาะ เชิญค่ะ คุณพลอย
ปิ้ง
โอเค คุณพลอย
เย้
พลอยนะคะก็เป็นแขกรับเชิญในวันนี้เนาะซึ่งพลอยเนี่ยเป็นเพื่อนของเบบตั้งแต่สมัยตอนเรียนอัสสัมก็คือเกือบ10 ปีแล้วเนาะพลอยอ่ะเป็นคนเดียวในเพื่อนของเราที่แบบว่าไปเรียนแพทย์แผนจีนนะคะเพราะว่าแบบเป็นอาชีพที่แหวกมากแล้วก็คนยังไม่ค่อยรู้จักเนาะวันนี้ก็เลยอยากจะให้พลอยเนี่ยมาแนะนำอาชีพแพทย์แผนจีนเผื่อใครที่อยากรู้ว่ามันคืออะไรงั้นก็แนะนำตัวก่อนนะพลอย
สวัสดีค่ะชื่อพลอยนะคะก็เป็นเพื่อนเบฟแล้วก็ตอนนี้ทำอาชีพแพทย์แผนจีนอยู่หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าแพทย์แผนจีนคืออะไรเนาะทุกคนก็อาจจะได้ยินว่าแมะหมอแมะอะไรอย่างงี้จริงๆแล้วจะมีทั้งฝังเข็มครอบแก้วกัวซาคือมีอีกหลายวิธีการรักษาในทางแพทย์แผนจีนนะคะ
ซึ่งแต่จริงๆแล้วแพทย์แผนจีนเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแพทย์ทางเลือกหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าเหมือนประเทศเราก็อาจจะแบบไม่ได้นิยมมากกว่าจะมาเป็นแพทย์แผนจีนเนี่ยมันต้องเรียนอะไรยังไงบ้างกี่ปี
ใช่ ปกติหลักสูตรก็มีทั้งในไทยแล้วก็ในจีนนะคะในไทยก็มีหลายมหาวิทยาลัยเลยถ้าเรียนในไทยประมาณ5-6ปีปีแรกก็จะมีเรียนภาษาจีนก่อนเป็นพื้นฐานแล้วก็ปีที่2ถึงจะเข้าวิชาพื้นฐานของแพทย์แผนจีนแตกต่างกันไปแล้วแต่มหาลัย
ก็คือถ้าสมมติว่าใครอยากเรียนแพทย์แผนจีนสิ่งที่จะต้องจำเป็นต้องมีก็คือภาษาจีน
อืม ภาษาจีนใช
คือเราต้องพูดได้ขนาดไหน
่ ถ้าจะผ่านปีหนึ่งไปได้อะก็จะอย่างน้อยจะต้องสอบได้ HSK เป็นสอบว่าระดับภาษาจีนอย่างน้อยระดับ5เพราะว่ามันจะต้อง textbook เป็นภาษาจีนแล้วก็อาจารย์ที่สอนก็อาจจะเป็นมีทั้งคนไทยคนจีนถ้าที่ไทยนะ
อ๋อ ก่อนอื่นนะคะขอบอกก่อนว่าพลอยเนี่ยไปเรียนที่จีนมา
ใช่
นางก็จะแบบพูดภาษาจีนได้คล่องแคล่วว่องไวไหนลองดิ
อืม 你好，大家好，我叫何义军，我是中医医师，上海中医药大学。
ก็ประมาณนี้ตอนที่เราไปเที่ยวก็คือแบบพลอยเป็นผู้นำด้านภาษาจีนนะคะถ้าสมมติว่าอยากไปเรียนที่จีนมันต้องทำยังไงอ๋อ
อืม ตอนนั้นยังไม่แน่ใจว่ามีที่ไหนที่เขารับบ้างก็ตอนแรกเราไปเรียนที่มหาลัยในไทยก่อนตอนช่วงที่เขาส่งไปที่จีนปีแรกอ่ะก็คือได้หาข้อมูลว่าที่จีนอะมีที่ไหนบ้างแล้วของเรายื่นเป็นทุนไป
เออ แต่ตอนแรกแกติดหัวเฉียวใช่ปะ
ใช่ใช่
เราก็ได้ทุนไปเรียนที่จีนต่อ
ใช่แต่ว่าทุนอันนั้นก็คือจะเป็นปีต่อปีนะของเราเป็นทุนรัฐบาลจีนก็คือจะเป็นปีต่อปีก็ดูเป็นผลการเรียนรายปีถ้าเกินเกณฑ์ก็คือจะได้ทุนต่อทุนจีนก็มีอีกเยอะแยะเลยใช่
แต่ว่าแกได้ทุนทุกปี
เออทำไมอ่ะเก่ง
โอ้ยก็เก่งป้าก็เก่งป้า
เออนิดนึงอ่ะของเราไปเรียนที่จีนก็ถ้าเซี่ยงไฮ้ก็จะเป็นหลักสูตร5ปีปีหนึ่งเรียนวิชาพื้นฐานของแพทย์แผนจีนก็คือจะมีวิธีการตรวจโรคพวกอารมณ์แบบหยินหยางอะไรอย่างเงี้ยปี2ก็จะเริ่มเรียนพวกแบบว่าอนาโตมีพวกวิชาแบบแพทย์แผนปัจจุบันเข้ามาผสมนิดหน่อย
อืม
แล้วก็จะเรียนพวกเรื่องฝังเข็มพอปี4ก็จะมีแบบพวกคัมภีร์แล้วก็พวกแยกตามแขนงแผนกต่างๆพอปี5ก็จะเป็นแบบว่าฝึกที่โรงพยาบาลเต็มๆทั้งปี
เสร็จแล้วคือแบบภาษาก็คือต้องได้ไปตั้งแต่ตอนไปเลยป่ะ
ถ้าได้ตั้งแต่ตอนไปก็ดีแต่ว่าถ้าที่เซี่ยงไฮ้ถ้าสมมุติว่าแกยังไม่ได้ภาษาจีนตอนแรกใช่ปะเขาก็จะมีคอร์สให้แกเรียนเพิ่มเหมือนแยกไปเรียนภาษาก่อนก็ได้แล้วค่อยขึ้นมาเรียนแพทย์แผนจีนก็ได้
เออ เออ อืมอยากรู้ว่าเออถ้าเป็นแพทย์แผนจีนที่ไทยอ่ะ
อืม
คือมันต้องทำอะไรบ้าง
ถ้าเป็นแพทย์แผนจีนที่ไทยก็จะมีทั้งงานโรงพยาบาลแล้วก็ตามคลินิกต่างๆเนาะงานโรงพยาบาลอ่ะก็จะมีแบบเป็นแผนกแพทย์ทางเลือกแต่ส่วนมากก็คือคนไข้ก็จะไปหาหมอเป็นแบบแพทย์แผนปัจจุบันมาก่อนแล้วก็หมอก็จะ
อืม
refer มาให้เราอีกทีอย่างนี้
แล้วคนไข้ส่วนใหญ่คือเป็นคนที่แบบมารักษาเรื่องโรคอะไรบ้าง
ถ้าในโรงพยาบาลส่วนมากก็จะเป็นพวกโรคแบบ stroke พวกอัมพฤกษ์อัมพาตชาครึ่งซีกอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงฟื้นฟูอืมใช่
อืม อ๋อ เออเออเออก็คือมาฝังเข็มช่วยเรื่องอะไรอะ
ใช่ ก็คือมันจะแบบได้การฝังเข็มก็คือจะช่วยให้แบบ nerve อะเส้นประสาทฟื้นตัวได้ดีขึ้นถ้านอกจาก
ไหลเวียนเออ
stroke ก็พวกฟื้นฟูอะหลังจากเป็นมะเร็งใช่ใช่ใช่
เหมือนผ่าตัดหรือว่ามะเร็งอย่างนี้เนาะ ถ้าเป็นพวกคลินิกอะ
ถ้าเป็นคลินิกส่วนมากก็จะไปทางความงามก็มีหรือว่าพวกออฟฟิศซินโดรมพวกโรคปวดอะจะเยอะ
ถ้าสมมติว่าจบแพทย์แผนจีนมาแล้วอะเราต้องทำงานอะไรบ้างบทบาทหน้าที่ของแพทย์แผนจีน
อืม จบแพทย์แผนจีนมาก็จะมีทั้งฝังเข็มตรวจวินิจฉัยโรคทางแพทย์แผนจีนก็คือมี
ก็คือตรวจลิ้น
มีลิ้นแมะแล้วก็มองสังเกตแล้วก็มีถามอาการมีครอบแก้วมีกัวซาแล้วก็กัวซาก็คือเป็นแผ่นหินสมัยก่อนเขาจะใช้เหมือนแบบเขาสัตว์อะสามารถเอามาขูดตามตัวแล้วก็เหมือนเขาเชื่อว่าจะเอาพิษออกจากร่างกายได้พิษที่เป็นแบบว่าพวกเกิดจากลมเย็นหรือว่าความชื้นที่สะสมอยู่ในร่างกายเราที่ทำให้เราไม่สบายอย่างเงี้ยพอขูดออกไปอ่ะมันก็จะแบบเหมือนช่วยขับออกไปจะมีพวกทุยหนาก็คือเหมือนนวดเป็นการนวดแบบจีน
อืม กัวซาคือ อืม แต่ว่าก่อนอื่นก็คือแพทย์แผนจีนก็ต้องสอบใบประกอบเหมือนกันเนาะเออเราปัญหางานยากไหม
ใช่ จะบอกว่าอยู่ที่ว่าต้องการงานแบบไหนถ้าสมมุติว่าอยากทำงานโรงพยาบาลอะตอนเนี้ยก็คิดว่ามีตำแหน่งน้อยนิดนึงแผนกหนึ่งก็ส่วนมากจะมีแบบว่าประมาณ1-2คนต่อโรงพยาบาลแต่ว่าถ้าเป็นคลินิกทั่วๆไปอะตอนเนี้ยเห็นว่าเปิดเยอะแหละเออมี
อืม ก็คือแบบมันก็เริ่มมาแล้วเนาะเรื่องฝัง
อืมใช่ใช่เพราะว่าช่วงนี้มันก็มีเทรนด์แบบสุขภาพเนาะคนเราก็กลับไปหาแบบธรรมชาติอะอะไรที่แบบ back to basic
เข็ม นะ อืม อ๋อกลับไปหาธรรมศาสตร์อ่ะ
แบบว่าอ้าวก็แบบเทรนด์กินอะไรอย่างงี้ก็แบบ keto plant-based อะไรอย่างงี้เออตอนนี้ก็แบบว่าเหมือนแพทย์จีนมันก็รักษาจากภายในสู่ภายนอกอยู่แล้วไง
อ๋อโอเคโอเค อืม ถ้าเป็นคลินิกก็ไม่ได้หางานยากมาก
เออใช่
อืม พอเป็นแพทย์แผนจีนแล้วมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง
เขาคิดว่าข้อดีก็คือ1อย่างน้อยรู้ภาษาจีน2ก็คือเราแบบดูแลตัวเองกับครอบครัวได้ข้อเสียนะคะก็คือรายได้มันก็อาจจะไม่เท่าสายวิทย์สุขภาพอันอื่นที่ได้รายได้เยอะกว่านี้อันนี้ก็จะเริ่มต้นอยู่แค่
อืม
15K ประมาณนี้
อืม
แต่อาชีพเนี้ยอาชีพแพทย์แผนจีนมันก็จะต้องอาศัยประสบการณ์เนาะจริงๆอาจจะสตาร์ท15,000แต่พอเรามีประสบการณ์มากขึ้นมีชื่อเสียงมากขึ้นในอนาคตเราก็อาจจะไปเปิดคลินิกตัวเองก็จะมีรายได้มากขึ้น
อืม คุณสมบัติที่จำเป็นของการทำอาชีพแพทย์แผนจีนอะมันมีอะไรบ้าง
อืม หนึ่งเลยก็อาจจะต้องเป็นคนช่างสังเกตเพราะว่าเวลาวินิจฉัยอะมันก็ต้องดูว่าท่าทางการเดินหรือว่าสีหน้าหรือว่าลิ้นหรือว่าชีพจรอะของคนไข้เป็นยังไงอันที่สองเลยก็คืออาจจะต้องแบบใช้ความจำเยอะหน่อยเพราะว่าจะต้องท่องจำยาจำจุดฝังเข็ม
อืม อืม อันนี้คือสิ่งที่ต้องจำได้ทั้งหมดใช่ปะ
อะไรเงี้ย เออใช่จุดในเส้นลมปราณอะไรเงี้ยจุดที่ใช้บ่อยๆ
น่ารักถ้าสมมติว่าคนที่ถักทำคลินิกอ่ะเขาต้องทำงานเวลายังไงบ้าง
อย่างคลินิกเราก็จะ8:30ถึง5:30เป็นปกติ นอกจากนั้นก็จะเป็นแบบ OT ไป วันหยุดถ้าเป็นคลินิกก็คือแล้วแต่ที่เลย บางที่ก็จะอาทิตย์ละวันหรือ2วัน หรือว่าบางที่คลินิกพาร์ทไทม์ก็มีเยอะ
ก็คือไปทำพาร์ทไทม์รับจ็อบได้ถ้าเป็นคนขยันเราอยากรู้ว่าเงินเดือนประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ เงินเดือนก็สตาร์ทที่15
15K
อ่า
แล้วแบบมีค่าอะไรปะ
อาจจะมีค่าแบบเบี้ยขยันหรือว่ามีค่าเคสค่าคอมมิชชั่นอะไรเพิ่มขึ้นประมาณ20,000ต้นๆค่าใบประกอบอะไรอย่างงี้อืม
อ๋อ โอเคประมาณนี้นะทุกคน เออก็จะมีค่าไปประกอบด้วยเออฝังเข็มครอบแก้วกัวซาอะไรพวกเนี้ย
ใช่ เออ เออ
แบบแกเลือกทำยังไงอ๋อ
ปวดอะส่วนมากเขาจะฝังเข็มแต่ว่าก็ต้องถามก่อนว่าปวดเพราะอะไรปวดจากสาเหตุอะไรถ้าสมมุติว่ามันมีภายในเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเกิดจากอวัยวะต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้วิธีการกินยาจีนเข้ามาช่วย
เหรอ อืมอืม
ถ้าเป็นปวดกล้ามเนื้อก็คือฝังเข็มกัวซาอย่างเงี้ยได้
อืมแล้วครอบแก้วอ่ะ
ครอบแก้วก็คือเหมือนเป็นการปั๊มเลือดกับออกซิเจนเข้าไปในกล้ามเนื้อที่มันแบบมัดที่เมื่อยอยู่อย่างเงี้ยพอมันมีเลือดกับออกซิเจนไปเลี้ยงมากขึ้นมันก็จะ
อ๋อ
flow ได้ดีขึ้น
เผื่อแบบบางคนอาจจะไม่เห็นภาพเนอะว่าแพทย์แผนจีนเขาทำไงบ้าง
อืม
อยากให้สมมติว่าฉันเป็นคนไข้ บทบาทสมมุติ
อันนี้เป็นอะไรมาคะ
อันนี้ปวดอะค่ะปวดหลัง
ปวดที่หลังใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเช็คนิดนึงนะคะ
ใช่
เป็นบริเวณตรงไหนคะ
ปวดแบบปวดตรงเนี้ยค่ะปวดบนนะบ่าคออะ
ช่วง ช่วงสะบักบ่าใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าแพทย์แผนจีนก็จะบอกว่าเกิดจากเลือดลมติดขัดนะคะทำให้เลือดมันเดินได้ไม่สะดวกก็อาจจะฝังเข็มช่วยให้คลายขึ้นตามเส้นลมปราณต่างๆ
เออ
เมื่อกี้ที่จับชีพจรใช่ไหมก็รู้สึกว่าลมปราณม้ามอ่ะไม่ค่อยดีเออก็เลยอาจจะมีอาการอาหารไม่ย่อยใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีกรดไหลย้อนได้เออ
อืม เออเรามีกรดไหลย้อน
ใช่ก็เลยเดี๋ยวจะตรงอันเนี้ยก็คือจะแปะเม็ดผักกาดที่หูให้ก็จะช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารได้
อ่ะลองเลย
อืม ก็คืออย่างแกใช่ไหมฉันก็จะแปะตรงจุดนี้ม้ามกับกระเพาะอาหารอันนี้ก็จะเป็นเม็ดกลมๆอันนี้ก็คือแม่เหล็กใช่ไหมเราก็แปะไปที่หูกดให้รู้สึกเจ็บ
มันโฟกัสไหม
ที่เจ็บเพราะว่าบริเวณนั้นแกมีปัญหา โอเค
อืมแล้วไงต่อแปะทิ้งไว้เหรอ
ได้ประมาณนี้ ใช่ก็แปะทิ้งไว้2-3วัน โอเคก็คือครอบแก้วให้เวฟไปช่วงบริเวณบ่าคอการครอบแก้วก็จะช่วยทำให้เลือดลมมันไหลเวียนได้ดีขึ้นเพราะว่าเวลาเราเอาแก้วออกมามันก็จะเห็นว่าตรงรอยแก้วอ่ะสีเป็นยังไงถ้าเป็นสีแดงก็แสดงว่าในร่างกายอ่ะมีความร้อนถ้าเกิดมีสีเข้มๆขึ้นมาหน่อยเป็นสีม่วงอย่างเงี้ยก็แสดงว่าตรงนั้นอ่ะเลือดติดขัดค่อนข้างเยอะแล้วก็กล้ามเนื้อค่อนข้างแบบว่าเมื่อยล้าอะไรประมาณนี้ มึงม่วงอยู่นะเนี่ย
แปลว่าอะไรนะ
เนี่ย
ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนหรือว่าแบบว่าใครที่กำลังสนใจอาชีพนี้อยู่ ได้รู้มากขึ้นเนาะว่าอาชีพนี้มันทำอะไรเรียนยังไงบ้างนะคะ
เออมีข้อ
โอเคก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ EP หน้าจะเป็นอาชีพอะไรนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันชอบกด
ไลค์
ใช่กดแชร์บ๊ายบายค่ะ
แชร์
อย่าลืมว่า Subscribe กันด้วยนะ